เสียดายแบตหมดเร็วไปหน่อยนะครับ มาดูช็อตแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นช็อตพี่กุ๊กนะครับ เข้าเสาเต็มๆ เดี๋ยวนี้เจอ sniper นี่ครับ หลบกันไวจริงๆเลยนะครับ อันนี้คอสสนามครับ แลกกับพี่โสครับ แหม แกหลบไวเหลือเกิน ช็อตนี้สุดสนามเลยนะครับ พี่นุ แกหลบไวจริงๆนะครับ มีคนมาด้อมๆมองๆนะครับ พี่นุนะครับ ปรับฮอปสุดเลยครับ กะว่าลงหัวแน่นอนนะครับ แต่ว่าแรงไว้นะครับ ตรงละ ลูกนี้เห็นพี่บีเดินมาครับ กะยิงดักหน้าครับ อยู่ดีๆพี่แกหยุดซะงั้นครับ แต่พี่นุครับ นี่ครับ เอาหัวขึ้นมารับแทนครับ แม่เฉียดไปนิดเดียว ลูกนี้นะครับ หลบไวมากครับ เฉียดไปนิดเดียว อีกช็อตหนึ่งนะครับ แหม จะเอาให้ได้นะครับ แหม แต่ว่าแม่นเสาไปหน่อยครับ